ผู้ชม ต้องรอให้เปะน้ำอบมันแห้ง ลองฉีดให้เปียกเลย พอ ตรงไหน
นี่ นี่7อะไรนะ7มันนี่
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ผมพาผู้ชมทุกท่านมาที่ บ้านตำนกเหลืองท่านผู้ชมแล้วก็พาท่านผู้ชมท่านมาส่องเลขตะเคียนที่นี่ท่านผู้ชมนะมีต้นตะเคียนสด อยู่ภายในนะครับเดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมทุกท่านไปส่องเลขกับเจ้าแม่ตะเคียนที่นี่กันนะครับไปดูว่าวันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมทุกท่านเนี่ยส่องเลขกับแม่ตะเคียนตรงนี้ได้อย่างไรนะครับแล้วก็มีเลขอะไรที่จะเอาให้ท่านผู้ชมไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงกันไปดูกันเลยครับไปเดินตามผมมาเลยครับ อันนี้เป็นครั้งแรกของที่นี่นะที่มีการลง YouTube ท่านผู้ชมนะตรงนี้นะ ท่านผู้ชมตรงนู้นก็คือ ต้นตะเคียนที่เราพูดถึงอยู่นะครับ ใช่ นั่นแหละ ที่นี่มีต้นเดียวแล้วมั้ง วันนี้มา3 คนนะครับมีผม นะครับแล้วก็ชายทัดอองแล้วก็พ่อด้วยท่านผู้ชม ฮะ
ข้างบนนู่นอ่ะ
ไหน
มี79เลย ดูนะดูคู่มันตรงหนึ่งตุ่มหนึ่งใช่ไหม2 3ใช่ไหมแล้วก็4 4จากข้างบนนู่นข้างกลางนู่นเห็น72กับ79อยู่นี่ มันอะไรอะ อะไรนะ ไปฝั่งนู้นแล้วก็ข้างบนนะ79ไป72
ไม่ ท่านผู้ชมตรงนี้เป็นเจ้าแม่ตะเคียนที่เราพูดถึงอยู่เนาะ ด้านในก็จะเป็นกุฏิพระอยู่นะครับ อันนี้เป็น เจ้าแม่ตะเคียนที่เราพูดถึงนะครับมีคนมาขอเลขอยู่เนี่ย อุ้ยดูดิ
นี่57ใช่ไหม
นี่ สาธุท่านผู้ชมก็
พี่แป้งมาไหม
ไม่เห็นนะ
แป้งเอามาไหม
เดี๋ยวต้องดูก่อน
กี่ดอกนะพี่
9 ดอก
9 ดอกนะ
ท่านผู้ชมที่นี่เราจะขอไหว้เจ้าแม่ตรงนี้ก่อนท่านผู้ชมเนาะทำ ขอเลข เนาะก็จะไหว้กับแม่ก่อนนะวันนี้ไม่ได้เอาแป้งมาท่านผู้ชม ไม่ได้เอาแป้งมาเลยท่านผู้ชม ทำไงดีก็จะต้องส่องเลขแบบนี้แหละเนาะ ท่านผู้ชมเราจะมาจุดธูป เอากำรวมกัน
แป้งก็ไม่เอามา ได้อ่ะนี่
ยังไม่หมด
ข้างในวันนี้จุด ไปแล้ว
ไม่หมดแล้วท่านผู้ชม สาธุ ขอโชคลาภด้วยนะครับสาธุ ขอดลบันดาลโชคลาภให้กับ ท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านด้วยครับ สาธุ ผู้ชมตอนนี้เราทำการ จุดธูปขอเรียบร้อยแล้วท่านผู้ชมเนาะ ดูกันท่านผู้ชมผมก็ ยังไม่ได้ วันนี้ไม่ได้เอาแป้งมาด้วยนะ ไม่มีแป้งเลย <laughs> ไม่ได้เอาแป้งมาด้วย ก็จะขอสังเกตเอาแล้วกันเนาะสังเกตเห็นเลขเอาแล้วกัน
นี่
โอ้ยมีคนมาขอนี่เนาะ
เลขสอง
มีรอยคนมาขออยู่แล้วนี่นะ
จะเป็นอะไร
หนึ่งดิ
2 2 2 7นี่
หนึ่ง
เลขสองนี่เลขเจ็ด ใช่ไหม ใช่ไหม
แต่มันจะมองไม่เห็นนะสิ
เห็นดิ ดูดิเห็น ลองชัดดิ นี่เห็นชัดเลยนะเนี่ย
เอาเลขนี้ไม้ดีกว่า
เออนี่มันเลข2 7นี่ดิ นี่เลขสองนี่เลขเจ็ด2 7นี่อะไรดู แต่ข้างบนนี่เอาเห็น6 2 7แต่พี่
ตรงไหน
เดี๋ยวนี้เปิดให้ดูนะ นะ ดูนี่
มองไม่เห็น627ท่านผู้ชม
อันนี้เลขหก อันนี้มันเลขสองอันนี้มันเลขเจ็ด 6 2 7 6 2 7เห็นไหมพี่เห็นไหม6 2 7เห็นไหม
นี่ก็เนี่ยเลขอะไรมั้ยนะ
เออนั่นเลขมันเลข6อันนี้ก็มันเลข6
36ป่าวะคล้ายๆ36เลย ตัวหน้าเนี่ยมันเป็นเลข3ป่ะ ว่าเลข6
เห็นไหม
ยังไม่ชัดเจน ยังไม่ชัดเจนท่านผู้ชม เดี๋ยวเราลองส่องไป ก่อนนะครับค่อยจี้กันอีกทีหนึ่งว่าจะเป็นเลขอะไรนะ ท่านผู้ชมที่ดูเนาะอย่าบอกว่าหลายเลขท่านผู้ชมนะเรายังไม่ได้สรุปให้ท่านผู้ชมนะ เราจะหาดูว่าเลขที่มันชัดเจนจริงๆที่จะบอกว่าจุดไหนควรเอาไปเสี่ยงโชคเนาะ
ถ้ามีแป้งอะดีนะ
เสียดายที่เราไม่ได้เอาแป้งมาท่านผู้ชม
จะไปซื้อได้ไหม ไปซื้อได้บ่
ไปดิไป ท่านผู้ชมได้แป้งมาแล้วได้หน่อยหนึ่ง <laughs> พอดีเดินเอาแป้งที่รถมาท่านผู้ชม ดูนะครับว่า จะได้เลขอะไรในวันนี้นะครับ เอาน้ำหอมฉีดก่อนดีกว่า น้ำหอมออกมาปะ ท่านผู้ชมนะบอกเขาบอกว่าแม่ชอบของหอมก็ลองดู จะได้ไหมวันนี้ นี่ผมมาขอกับชายชัดอองครับพ่อก็อยู่ด้านนอกเนาะ พ่อจะไม่สันทัดเกี่ยวกับเรื่องขอหวยนะครับ เราสองคนเท่านั้นท่านผู้ชมคนส่องเลขครับ ให้ดูกันนะครับดูไกลๆนะครับ ต้องรอให้เป๊ะน้ำอบมันแห้งก่อนปะ น้ำหอมอะ ฉีดเยอะป่ะเมื่อกี้ ฉีดนิดเดียวอะ ท่านผู้ชมตอนนี้ผมก็กำลังรอให้ชายชัดอองรูปแป้ง อยู่ท่านผู้ชมเราจะได้เห็นเลขหรือเปล่า วันนี้ก็มาลุ้นกันนะว่าจะได้เลขอะไรนะครับวันนี้ผมพามาถึงจังหวัดพิษณุโลกนะนี่ก็คือเป็นบ้านเกิดนะครับอยู่ในวัดของ ในหมู่บ้านตัวเองไงท่านผู้ชมแล้วก็มีต้นตะเคียนต้นนี้อยู่ เนาะทั้งวัดรู้สึกเหมือนมีต้นเดียวมั้งท่านผู้ชมที่นี่เนาะก็มีต้นนี้ต้นเดียว เราเคยมาขอแต่ตอนนั้นเรายังไม่เคยลงเลขท่านผู้ชมเนาะแต่วันนี้ นะเราได้ลงเลขให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะว่าจะได้เลขอะไรนะครับ วันนี้อย่าลืมติดตามรับชมกับคนส่องเลขด้วยนะครับว่าจะหาเลขอะไรให้กับท่านผู้ชมทุกท่านเอาไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะครับตอนนี้ถ้าอองเขาลงแป้งเรียบร้อยนะ ก็เดี๋ยวผมจะ ลองส่องสังเกตกับชายทัดอองดูว่าจะได้เลขอะไรครับ มีไหม
เจ
ฮะ
ไม่มี แต่มันเห็น257อันนี้ที่มี57มันจะเหมือนเห็น57ที่นี่
ท่านผู้ชมนี่ใช้อองถูจุดใหม่เลยท่านผู้ชม เมื่อกี้จุดนี้เรายังสังเกตไม่จบนะท่านผู้ชมนะ
นี่ชัดเจ๋วเลย
แต่มีจุดหนึ่งที่ชายชัดอองเห็นอยู่ตรงนี้ข้างบน เป็นเปลือกนะเป็นเปลือกของต้นตะเคียนนี่แหละแต่ซึ่ง เหมือนมีลักษณะตัวเลขสีดำๆอยู่เนาะใช่ไหม นั่นน่ะ
ไม่มาไหนตัว
ชัดอยู่นะ โอ้ยเยอะเลยนะ7เนี่ย
9 อันนี้มัน9นะ6นะ9
ตัวบนนะ7พอแล้วนะรูปนั้นแก นี่
6
เดี๋ยวนี่ ปาดให้ดูนี่เห็นไหม
76เหรอมัน79เหรอ ฮะ
นี่เหมือนเลข6เลยวะเมื่อกี้เห็นเหมือนเลข7นะ เนี่ยเฮ้ยกลายไปอะไรแล้วนะ
เดี๋ยวเอาไปลง เหมือน36เหรอ39เหรอ มันเลขข้างบนนี่เหมือนเลข3นะ นี่9เหรอ
ท่านผู้ชมดูดีๆนะ เอาตรงนี้ดิจุดนี้ดิถูจุดนี้เนี่ยเห็นเลขแล้วเนี่ย ดำๆนะอ๋อตรงนอกนี่ก็มีเห็นเลขนี้เอา เลขเยอะเลยท่านผู้ชมตอนนี้ เดี๋ยวทูบจี้ขานะ
359เหรอ
ตัวไหน
นี่ อันนี้7อะไรนี่7อะไรมัน7 39เหรอ79 39เหรอ359เหรอ
ตัวไหนอะ
อันนี้มันเลข3อันนี้เลข5เลข 9นะ359เดี๋ยวก็จะชี้ดู
ชี้ดิ
มันถูกไปงามมันเป็น359แล้ว
ท่านผู้ชมลองสังเกตดูดีๆนะ
เห็นไหม
เลขที่ชายทัดอองมันเห็นนะลองชี้ดิ
จะชี้ดูนะ อันนี้มันเลข3เห็นไหม
เขียนให้เขาดูเลยจะได้เห็น
อันนี้เป็นเลข 3แบบนี้ แล้วก็เหมือนเลข5นี่มันเลข5อันนี้มัน9 635เหรอ เห็นไหมพี่เห็นไหม
อย่าโดนขา
เห็นไหม แต่ฝั่งนี้มันเห็น75เลยไหม
คล้ายๆ
75เลยนะ
ท่านผู้ชมผมยังไม่ได้เชื่อชายทัดอองเท่าไหร่นะแต่ผมต้อง สังเกตดีๆก่อนผมจะตีเลขให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะ เพราะตอนนี้ชายทัดอองมันเห็นเป็นเลข
359
35แล้วก็9นะครับ
6อันนี้มัน
359 56ก็ได้ไหม359 35เนาะข้างบนนะ
35แต่อันนี้อันตีเลข
เอาท่านผู้ชมมันเป็นเลขคล้ายๆเลขเรียงลงมาเลยเนาะ
อร่อยนะ อันนี้เลข3อันนี้เลข5
3เรียงนี้เป็นเลข5
แล้วก็ในเลข6หรือเลข9ใช่ไหม
อันนี้
แต่อันนี้มันเลข2
ตัวล่างนี่มันเลข2
เลข2เลย เป็นเขาเป็นเลข2เป็นแบบนี้ต่อเลข2เป็นแบบนี้นะ เนี่ย
ริมนี้เหมือน75ใช่ไหม
อันนี้มัน75นะเนี่ยมัน75ในเงาไอ้ดำๆเลยนะ
เดี๋ยวนะผมลองเอามือผมลูบก่อนนะ โอ้เลข3ขึ้นชัดเลยตัวนี้ดูดิ ไม่3หรือ8วะ ดูไปเหมือน8เหมือนกันนะ
75 มันหายไปเลย
มันใกล้ไปหรือเปล่า
75หายไปแล้ว
อ่ะมันใกล้ไปเมื่อกี้นี่ท่านผู้ชมอ่ะ ตัวนี้เป็นไงบ้าง อุ้ยตัวแทรกตัวนี้เหมือนเลข9ตัวเบอเริ่มเลยเอานี้ตัวนี้นี่ เห็นไหม เหมือนเลข9ตัวใหญ่เลยไหม อ่ะท่านผู้ชมลองฉีดให้เปียกเลย พอ
เอาหอมปอ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวลองให้เขาดูดำๆนี้ก่อนสิ เห็นไหมเนี่ยเห็นไหมเลขมันชัดเลยไหม
75เลยชัดเลยเนี่ย
75ชัดเลยเห็นไหม เนี่ยท่านผู้ชมเห็นตัวนี้ไหมนี่75นี่ชัดเลย
75ชัดเลยใช่75ชัดเลยฉีดน้ำหอมฉีดน้ำชัดปุ๊บนะ อันนี้ใน75นะเนี่ย
ใช่
75
75ชัดเลยแหละชัดมากๆท่านผู้ชมลองดู ตัวเลขริมนะที่เป็นแถวสีดำนะทั้งแถวเลยนะ
จะเป็นมันตัวนี้มันเป็น
เหมือนมีเลขมากเลยอะ
4ตอนนี้เลข4อันนี้
เดี๋ยวนะ หยุดก่อนนะเห็นไหมมันไม่ได้เป็นแบบจางๆเลยลองฉีดให้เปียกๆดิ ฉีดตรงแถวหน้า
แต่ข้างล่างเลข8เห็นไหมนี่ชัดเจ๋วเลย
ฉีดตรงหน้านี้ ฉีดแถวนี้ให้เปียกๆดิ
เดี๋ยว แล้วก็รอแห้งอีกนะ
เปียกๆเลยอะ
รอให้แห้งก่อน ไม่ต้องปลูกน้ำแข็งหรอกให้แห้งเลย
น้ำแข็งเลย
ไม่ใช่เลย <laughs> ไม่ต้องปลูกแป้งแล้วเดี๋ยวให้แห้งๆเองนี่
ท่านผู้ชมรอดูจุดนี้นะจะมีเลขขึ้นหรือเปล่าเพราะว่าเมื่อกี้เราลองฉีดปุ๊บเลขสีดำ ลอยขึ้นมาเลยนะ
75 นี่เ75 นี่ดำเลย
แต่เนี้ยชัดเลยเนี่ยชัดเลย75เห็นไหม ในกล้องก็ชัด เนาะ
แล้วก็
ล่างๆยังเป็นคล้ายๆเลขเหมือนกันเห็นไหมด้านล่างๆ แต่เนี้ย75นะชัดเลยเนาะชัดกว่าเพื่อนเลยท่านผู้ชม
แต่เราดูนี่
เดี๋ยวรอดูตัวนี้นะ แห้งแล้วมั้ง
ลงแป้งไหม
เอาลองแป้งลูบเบาๆอ่ะลูบแค่แตะใส่นิ้วแล้วก็ลูบดูดิ เป็นไง เราจะคงเลขนั้นไว้ท่านผู้ชมนะ75นะชัดมาก75ชัดนะ
โอ้ยตอนนี้เห็นเลขนะ3ดูนะ3เลข2มาชัด39เหรอ3
เลข2ข้างล่างชัดว่ะ
เลข2ชัดนะแต่เลขข้างบน3เลย352เหรอ อ๋อ ฮะ252เหรอ
ดูที่ท่านผู้ชมเห็นสองปะ
252เหรอ
เปิดไฟช่วยดิ นี่ท่านผู้ชมดูดิดูเลขดิ
เปิดไฟช่วยมันไม่เห็นเลย
เห็นดินี่ ชัดเลยสอง
แต่เห็นนะมันเลข2อันนี้เลข 5 อันนี้มันเลข2อีกอะ
มันเป็นเลขสองแล้วอะ เออ
ใช่ไหม
ใช่ใช่
มัน252เหรอ
อืม
ตอนนี้มันกลายเป็น252มาแล้ว
ขา โดนไฟ
ใช่ไหม ใช่ไหม นี่25ก็ข้างบนมันเหมือนอะไรเนี่ยดำๆอยู่แล้วก็เป็น 25อันนี้เลข25เลย
มันเลขห้านะเล่มนั้นนะ
อันนี้ก็เลข5เห็นไหมเนี่ย55เหรอ ฮะ
วิตัวเล็กๆอ่ะเหมือน69อยู่ข้างล่างข้างๆอ่ะ
ไม่ใช่พี่ลองดูใกล้ๆที่ลองซูมใกล้ๆที่จะชัดเลย
นี่ ตัวนี้
5แบบลองดูซูมใกล้ๆที่อันนี้เป็น55เลย หายไปแล้วนะ ฮะ อันนี้มันเลข 2
เฮ้ยตรงนี้มัน69อองนี่6 กับ9นี่ในกล้องเห็นไหมนี่ตรงปลายนิ้วพี่เห็นไหม
อะไร นี่6อ่ะ
7ตรงนี้7 6 9เห็นไหม นี่เหมือน69เห็นไหมตรงปลายนิ้วเห็นไหมนี่ เหมือน69เลย แต่ตัวนี้ชัดมากท่านผู้ชมนะ75เห็นตัวดำปึ๊ดเลยนะ
75 แต่อันนี้เลข2นี่ชัดเจ๋วเลยนี่เลข2เลยเลข2อันนี้ข้างบนนี่ก็เลข25เลยเงาเงานี่
อันเนี้ยไม่2ก็3 ได้นะ
เงาเงานี่ 25เนี่ยนะ
ตัวนี้ไม่2ก็3ได้นะ เพราะมันเหมือนขาดนิดนึงใช่ป่ะ แล้วเนี่ยเป็น5ชัดเจนท่านผู้ชมชัดเจนมาก
25 25เหมือน 25นะ
อุ้ย ทำไม ตรงนี้นะเหมือนหน้าคนอยู่ตรงนี้เลยดูดินี่
บ้านหนูอย่ามาพูด
มีรูปหน้าคนเลย นี่ไง เหมือนหน้าคนเลย
นี่
อย่าโดนกล้องดิครับท่านผู้ชมได้เลขแล้วนะ
25 25อันนี้ก็เลข5เหมือนกันแต่อันนี้ก็เลข2ชัดอยู่นะช่อง เห็นไหม อันนี้ข้างบนเหมือนมันโตเลยตรงๆเลย25ตรงๆเลยไหมนะ
ดูดีๆ 25
25อันนี้ก็เลข5นะ
เฮ้ยตัวนี้เมื่อกี้เห็นมัน75เหมือน35มากกว่านะ ดูนี่ดิ ดูนี่ก็มันเริ่มเป็น3แล้วนะเพราะตรงตูดมันใหญ่ขึ้นเห็นไหม มันไม่ได้เป็นแค่ลงมาตรงๆเห็นไหม มันตูดมันเลย ชี้ให้ดูท่านผู้ชมนะเนี่ย เมื่อกี้ที่แรกเราเห็นเป็น7นะตอนนี้เราเห็นเหมือน35นะ35อันนี้ก็เป็น25นะครับ ตัวที่เราอยากให้ท่านผู้ชมเห็นอีกตัวหนึ่งก็คือตัวตรงข้างนะตัวเล็กๆซึ่งว่า
4หรือ5 พี่ ตัวนี้ตัว4เลข 4หรือเปล่า
ชัดมากนะ
ฮะ อันนั้นเลขกลางอ่ะเลข4หรือเปล่า
นี่นะ เนี่ย
นี่ เขียนให้ดูนะ เลขมาเป็นแบบนี้มันเลข4ป่ะ
ไม่ใช่ ไม่เห็นไม่ชัดไม่ชัดเท่าไหร่
ดำๆเนี่ยดำๆเนี่ย
มันเป็นเลข 5 มากกว่า
ดำๆเนี่ย
มันเป็นเลข5มากกว่ามันอองบอกเมื่อกี้ไง เลข5
25เห็นไหมนี่ดำๆเห็นแล้วนะ25แล้วก็นี่ก็เลข2เหมือนกัน
2ใหญ่นะครับ
แต่เมื่อกี้มันนี่จะ75ตอนนี้มันไกลไปเลย
เหมือนเลข3 เลยไหม
35ไปแล้ว
เหมือนเลข35ท่านผู้ชม
เมื่อกี้มัน75นะ
กลายเป็น 35ไปแล้ว
เมื่อกี้
โอเคโอเคได้เลขตามนี้ท่านผู้ชม ท่านผู้ชมผมเดี๋ยวลองฉีดน้ำหอมเข้าไปอีกรอบนึงท่านผู้ชมเนาะ ลองฉีดให้เปียกหน่อยฉีดให้เปียกๆมันไม่ตรงปะเนี่ย ฉีดให้ตรงดิ ท่านผู้ชมดูนะ เขาบอกว่าเจ้าแม่ชอบกลิ่นหอมๆของน้ำหอมอะไรเงี้ยเนาะ เราก็เลยใช้น้ำหอมฉีดลงดูท่านผู้ชมว่าจะ มีเลขไหมอันนี้ลองอีกรอบหนึ่งให้แห้งก่อน ไหน75แล้วตรงนี้เหมาะแล้วแหละเนี่ยเหมือน75จริงตัวเนี้ยกลับมาเป็น 75แล้วนะตัวนั้น
75แล้ว
เห็นปะ ชัดเลยนะ เหมือนเดิม
75 ชัดเหมือนเดิม
75เหมือนเดิมท่านผู้ชมกลับมาเหมือนเดิมแล้ว
แต่นี้25ก็ยัง75ยังเหมือนเดิม25เหมือนเดิมเลข2เหมือนเดิมนะ
อันนี้ท่านผู้ชมเนาะใครที่รับชมอยู่ท่านผู้ชมเนาะก็ฝาก ตีเลขคอมเมนต์เลขมากันด้วยกันเนาะใครที่เห็นเลขที่แตกต่างจากที่เรา ส่องเนาะอองบอกอีกรอบนึง
อันนี้มัน 75 เราที่เราเห็นนะ 75
75 ท่านผู้ชมชัดมากท่านผู้ชมเนาะตอนแรกเราก็กะว่าจะเป็น3นะพอรูปไปรูปมากลายเป็น7ท่านผู้ชมเนาะ
ตอนนี้มันเป็นเลข25ที่นี่ 25แล้วก็นี่มันเลข2
25นะครับ ท่านผู้ชมต้องสังเกตแล้วก็ตีเลขไปพร้อมๆกับเราด้วยท่านผู้ชมเนาะก็เผื่อจะได้รับโชคตรงนี้เนาะ ใครเห็นเลขอะไรท่านผู้ชมเนาะอย่าลืมตีเลขแล้วก็คอมเมนต์มาด้วยแล้วกันเนาะเราก็สรุปเลขให้ท่านผู้ชมตามนี้เนาะ2ตัวนะครับ75นะครับ3ตัวที่อยู่ด้านหน้าก็คือ25อุ้ยอย่างนี้เราก็เลขซ้ำกันนะท่านผู้ชมเนาะ
เหมือน 55เลย 55เลย
เหมือนเลข6เลข6
25 2เลขมีเลข2เลข5ไอ้นี่มันตีไป95ป่ะเนี่ย นี่95ป่ะเนี่ย ฮะ น้ำแข็งนะน้ำเห็นไหม อันนี้มัน25ใช่ไหม ใช่ไหม
ลองเอาแป้งรูปหน่อยดิตรง75รูปนิดนึง
หมดแล้วแป้งหมดแล้ว
หมดแล้ว ท่านผู้ชมเนาะสรุปเลขตามนี้แล้วกันนะเราจะเห็นเลข75นะครับ25แล้วก็
95
95แต่จริงๆเลขตรงนี้มีเป็นกลุ่มนะท่านผู้ชมเนาะ เราก็
นี่เดี๋ยวฉีดให้
จะตีเลขให้ท่านผู้ชมแล้วก็เอาไปจับกันได้นะท่านผู้ชมเนาะ
ชี้ให้ดู อันนี้2 5 9 5แล้วก็นี่เลข2อันนี้มัน75
เลขทั้งหมดจะมีอยู่แค่
75หรือ 35เลข 2เลข
4ตัวท่านผู้ชมแค่4ตัว
5เลข3เลข7
กลุ่มนี้ก็ได้เลข4ตัวท่านผู้ชมเราจะได้25นะ95แล้วก็2ด้านล่างนะท่านผู้ชมนะแล้วก็เป็น75ฉะนั้นเลขตรงนี้จะมีเลขแค่4ตัวถ้าเป็น2 9 7 5 4ตัวท่านผู้ชมสามารถจับเล่นเป็น2ตัวได้ท่านผู้ชมเนาะ
3 ด้วย3 ด้วยไม่ใช่เหรอ
นะ ไม่มี3
มีดิ ทำไม
ท่านผู้ชมตรงนี้จุดนี้ถ้าใครเห็นเลขอะไรก็ลองตีคอมเมนต์มาแล้วกันเนาะ ท่านผู้ชมอาจจะเห็นเลขที่แตกต่างจากเรานะครับก็ใครที่ได้รับโชคก็อย่าลืมทำบุญแล้วก็อุทิศส่วนกุศลมาถึงที่จุดนี้ด้วยท่านผู้ชมเป็นเจ้าแม่ตะเคียนวัดสำนุกเหลืองนะท่านผู้ชมนะจุดนี้นะครับ โอเคครับได้เลขตามนี้นะครับท่านผู้ชมครับตอนนี้เราก็สรุปเลขจุดนี้ให้ท่านผู้ชมเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะก็ได้เลขตามที่ท่านผู้ชมเห็นในคลิปวิดีโอนะครับก็วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมคลิปวิดีโอนี้ด้วยนะครับขอยังไงก็ให้ท่านผู้ชมทุกท่านได้รับโชคจากคลิปวิดีโอนี้ด้วยนะครับก็ยังไง ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับสำหรับการติดตามรับชมครั้งต่อไปท่านผู้ชมอย่าลืมกด Subscribe นะครับแล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะเพื่อคลิปต่อไปผมไปถึงท่านด้วยนะครับก็ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายครับอย่าลืมติดตามนะครับว่าเราจะไปที่ไหนอีกนะครับบ๊ายบายครับ